หมวดแรกที่เราต้องเรียนรู้นะคะ คือเรื่องแรกคือเรื่องของการตลาดนะคะ เมื่อกี้ในส่วนของแผนการตลาดหรือว่าในการทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับตลาดยังไงจำได้ไหมตลาดนึกถึงใครคะเวลานึกถึงตลาดนึกถึงใคร ลูกค้านะคะ เรานึกถึงลูกค้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะพยายามนะคะไปเจรจาสิ่งแรกที่แรกคือเจรจาต่อรองนะคะกับลูกค้านั่นคือเทคนิคหนึ่งที่ต้องทำนะคะ แต่สิ่งที่เมื่อกี้เกิดขึ้นมาเป็นไงคะพวกเราเจรจากันเป็นไงคะดีไม่ดีใช้ได้ไหมยังใช้ไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เรียนรู้เพราะบอกว่าเอ่ออันนี้ขายไม่ได้จบเลยทุกคนกลับนะกลับไปขาดทุนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งจริง ๆ แล้วเราควรจะกลับไปมือเปล่าไหมไม่ไม่ไม่ต่อรองล่ะทำไมไม่เอ้ยเอออันนี้ไม่เข้าอาจจะไม่เข้าสเปคช่วยผมหน่อยได้ไหมครับเออไหนๆผมก็ทำมาแล้วมีต้นทุนเล่มละสักสองบาท ช่วยผมซื้อเท่าราคาต้นทุนได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้นั่นคืออย่างแรกนะคะคือเรื่องของลูกค้าเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจลูกค้าก่อนนะคะในเรื่องของความต้องการแล้วก็สิ่งสำคัญนอกเหนือจากลูกค้าเนี่ยนะคะหลายๆพูดมาเรื่องของการส่งสินค้าให้ตรงตามความต้องการนะคะ ติดตามผลหลังการขายจริงๆมันไม่เกิดในสมุดโน้ตนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องเชิงทฤษฎีนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่เคยทำมันก็จับต้องไม่ได้อยู่ดีนะคะแต่เขียนมาก็ถูกอยู่แล้วค่ะแต่จริงๆก็คือสิ่งสำคัญคือดูเรื่องของกลุ่มกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย นำเสนอผลิตภัณฑ์นะอย่างแรกคือนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้ตรงความต้องการของลูกค้าเพราะฉะนั้นตัวสินค้าเป็นเรื่องหลักนะคะ ตามมาด้วยเรื่องของการสร้างราคานะคะสร้างราคา หาช่องทางการจำหน่ายให้ดี แล้วก็ในเรื่องของนะคะการส่งเสริมการขายนะคะนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะมีลดแลกแจกแถมว่ากันไปนะคะ อย่างสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปต่อนะคะรายละเอียดในในในช่วงลึกๆที่เราพูดเรื่องนี้แล้วกันนะคะ จริงๆเตรียมมาเยอะเตรียมมาเต็มมือค่ะ แต่ก็ย่นย่อตามระยะเวลาค่ะ ส่วนที่สองนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แผนการผลิตนะคะ แผนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ ทำยังไงคะแผนการผลิตทำให้มีประสิทธิภาพ เริ่มต้นตั้งแต่ไหน เริ่มต้นตั้งแต่การสั่งซื้อวัตถุดิบเองค่ะว่าเราจะใช้วัตถุดิบอย่างไร คัดเลือกอย่างไรซัพพลายเออร์เป็นใครนะคะ อันนี้คือจะต้องดูก่อนเริ่มต้นเพราะว่าถ้าวัตถุดิบห่วยใช้ว่าห่วยนะสินค้าออกมาดีไหมได้ไหมดีได้ไหมไม่มีทางเป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นตั้งแต่ตัววัตถุดิบเพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำงานเนี่ยต้องชัดเจน อันที่สองนะคะจริงๆไปกว่านั้นก็คือกระบวนการผลิตเนี่ยเกิดขึ้นคือ ทำไมเราให้ ทดลองสิบห้านาทีรู้ไหม ทำไมเราถึงให้ทดลองสิบห้านาทีรู้ไหม ถ้าไม่ทดลองเลยนะคะคุณมา บอกจารย์ผมทำสิบเล่มยี่สิบเล่ม ทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะเพราะฉะนั้นในสิบห้านาทีแรกที่ให้ทดลองเพื่ออะไรคะ เช็คอะไรรู้ไหมเช็คอะไรรู้ไหม ความสามารถในการผลิตไงสิบห้านาทีทำได้เท่าไหร่ล่ะนะคะสิบห้านาทีทำได้แค่ไหน เวลาทำจริงๆออเดอร์มาจริงๆสามเดือนเราจะทำได้เท่าไหร่นั่นคือต้องประเมินความสามารถ ของตัวเองด้วยถูกป่ะเออแต่เขาไม่ได้คิดถูกไหมนั่นคือสิ่งที่เรื่องของการผลิตเราต้องมองนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือเอ่อต้องไปดูในเรื่องของการคำนวณต้นทุนที่เราจะทำนะต้นทุนทั้งในเรื่องของวัตถุดิบแรงงานค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะดูว่าต้นทุนเราเท่าไหร่นะคะเพื่อให้ดูว่าธุรกิจตั้งเป้าหมายเวลาขายคือต้องมีอะไรคะขายให้ได้ต้องมี ต้องมีอะไรคะทำธุรกิจ กำไรสิ่งแรกคือจะทำธุรกิจคือเป้าหมายอย่างเดียวคือหนีไม่พ้นกำไรเพราะฉะนั้นต้องมีต้นทุนนะคะต้องมีต้นทุนที่คำนวณได้นะคะนั่นจะอยู่ในเรื่องของการผลิตนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะนี่ไปอย่างอย่างอย่างเร็วๆนะคะเพราะว่าจริงๆมีเต็มมือนะคะพูดแค่บางส่วนค่ะ หลังจากผลิตแล้วนะคะสิ่งที่ต้องทำต่อนะคะ แผนองค์กรนะคะ เกี่ยวข้องกับ คืออันนี้อาจจะใช่อ่ะแผนดำเนินงานแต่เขียนแล้วหมายถึงทำอะไรเนี่ยแผนการดำเนินงานทำอะไรจ๊ะ วางแผนอะไรแผนการดำเนินงาน บัญชา เขียนไปหรูๆนะ <laughs> ตัวแผนการดำเนินงานเป็นเรื่องเดียวกับเรื่องของแผนองค์กรของอาจารย์นะคะแต่สิ่งสำคัญคือแผนองค์กรคือมองเรื่องของเป้าหมายนะคะเป้าหมายในเรื่องของเวลากิจกรรมที่ทำต้องแตกย่อยลงมานะคะรวมถึงคนนะคะจะเห็นภาพก็คือคนเรามีแต่ละกลุ่มเจ็ดคนก็ดีสิบคนก็ดีกี่คนก็แล้วแต่ แบ่งหน้าที่กันหรือยังนะคะจัดสรรหน้าที่ นะคะที่ลงตัวหรือเปล่าประสานงานกันได้ไหมนะคะนั่นคือเรื่องของแผนองค์กรนะคะและการตอนก็จะต้องไปอยู่ในเรื่องของ แผนการเงินนะคะต้องมีบทสรุปค่ะเพราะว่า ทำธุรกิจนะคะเราจะเอากำไรเพราะฉะนั้นเราต้องประเมินก่อนว่านะคะที่เราจะได้กำไรเนี่ยต้องลงทุนเท่าไหร่นะคะมีนะคะผลตอบแทนกลับมายังไงเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะผิดถูกไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราได้เห็นภาพ ของการทำธุรกิจแล้วว่าเราต้องประเมินแบบนี้นะเวลาเราทำจริงๆต้องประเมินสิ่งเหล่านี้เพราะถ้าเราตั้งแต่เริ่มต้นกางมุ้งก็ขาดทุนทำไหม <laughs> เราก็ต้องไปทบทวนใหม่ถูกป่ะให้มันได้กำไรขึ้นมาเราถึงจะเริ่มทำเพราะฉะนั้นเวลาทำบนกระดาษนะคะอาจารย์อยากบอกว่าเวลาทำบนกระดาษขาดทุน <laughs> เนื่องจากมันมีเสียงด้วยนะขาดทุนต้องแรกมานะแต่ว่าเวลาทำจริงๆนะคะให้ขาดทุนได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นขาดทุนบนกระดาษ ลบได้ไหม เปลี่ยนใหม่ได้ไหมตัวเลขเปลี่ยนใหม่ได้คือถ้าบนกระดาษทำแล้วยังขาดทุนนะก็ไม่ต้องทำในชีวิตจริงแล้วใช่ไหมถูกป่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องทำบนกระดาษก่อนนะคะทำบนกระดาษให้มันกำไรก่อนนะคะแล้วมาควบคุมปัจจัยต่างๆเนี่ยให้มันได้กำไรเกิดขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่อาจจะต้องพูดถึงว่าภาพรวมนะคะสรุปนะคะสรุปว่าที่เรารันกิจกรรมหรือทำกิจกรรมให้พวกนักศึกษาเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศของทำการทำกิจกรรมสมุดโน้ตเพื่ออยากให้เห็นมุมมองพวกนี้ของการทำธุรกิจนี่คือการทำธุรกิจนะคะมันเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบสิ่งเหล่านี้อะไรบ้างเพราะถ้าหากเราต้องการเขียนแผนธุรกิจนั่นแหละค่ะพยายามคิดถึงเรื่องของสมุดโน้ตมาว่าเราบกพร่องในเรื่องต่างๆอย่างไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องนะคะเตรียมตัวเราให้เข้มแข็งนะคะให้พัฒนาในสิ่งเหล่านั้นให้ดีขึ้นโอเคไหมคะเอาไปอย่างสั้นๆนะให้เห็นภาพรวมตรงนี้ก่อนนี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้อง